ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมนำ พระนะครับของ หลวงพ่อกวยนะครับที่ว่าเคยให้เพื่อนๆและพี่ๆได้ดูครั้งครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นยังไม่ทราบถึงตำหนิถึงอะไรนะครับ วันนี้ก็เลยเอามาพูดถึงตำหนินะครับ เผื่อนะครับเพื่อนๆและพี่ๆเจอเจอนะครับจะได้ จะได้ทราบนะครับและรู้จุดตำหนิ เพื่อที่เผื่อบางครั้งจะเช่าหากันนะครับ ก็ตามที่ได้ข้อมูลมานะครับก็จะเป็น เป็นพิมพ์ เขาเรียกพิมพ์ พิมพ์เขี้ยวงูนะครับ องค์พระก็จะออก ออกสีดำๆนะครับ ตามข้อมูลที่ได้มาก็จะมีเป็นพระ ปี ถ้าเป็นปีหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งแปดนะครับ เนื้อองค์พระจะออกสีดำด้านๆนะครับ แต่ถ้าเป็นปีสองหนึ่ง อันนั้นจะเป็นพระโรงงานนะครับจะออกมันๆเป็นพระโรงงานแต่ว่าเอามาให้ หลวงพ่อกวยท่านปลุกเสกนะครับ ก็ถือว่า มีพุทธคุณเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ชมองค์พระกันเลยนะครับ ก็ตาม ตามพิมพ์เลยนะครับแล้วก็ตาม ตำหนินะครับ ก็คือ บริเวณรอบๆองค์พระนะครับก็จะเป็นคล้ายๆปีกนกนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับจะเป็น ริ้วๆริ้วๆขึ้นไปนะครับ ขึ้นเป็นแนวเฉียงนะครับ อันดับแรกก็ดูพิมพ์นะครับ ดูพิมพ์ก่อน ไปทางด้านบนก็จะออกแหลมๆนะครับคล้ายๆลักษณะเขี้ยวงูนะครับ แล้วก็เป็นจุด จุดสังเกตนะครับหรือจุดตำหนินะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับบริเวณ บริเวณริ้วๆนะครับ ที่ว่าขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นใหญ่ ใหญ่ปุ๊บแล้วก็จะมาเล็กเล็กนะครับเป็นเส้นเล็กๆขึ้นนะครับสองเส้นนะครับ แล้วก็มาใหญ่นะครับ คือจะเว้นวรรคเป็นช่วงๆไปนะครับ ตามรอบรอบเลยนะครับผม ตามรอบๆองค์พระเลยนะครับ นะครับ ก็คือใหญ่ปุ๊บก็จะมา เป็นเส้นเล็กๆนะครับเรียวๆขึ้นแล้วก็มาใหญ่ แล้วก็เล็กเรียวขึ้นไปนะครับ รอบองค์พระเลยนะครับ ส่วนตัวองค์พระก็จะอก อกจะผายนะครับ อกจะไม่แบน ไม่แบนรีบนะครับ อกจะผาย ข้อแขนนะครับ หรือเส้นแขน บริเวณแขนก็จะ ขึ้นเป็น ขึ้นเป็นสันนะครับ ใหญ่นะครับ บริเวณขาก็จะ ใหญ่นะครับ บริเวณแขนของท่านนะครับจะเป็น จะเป็นลักษณะออกเป็นแฉกนะครับ สองแฉกนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ด้านฐานก็จะเป็นประมาณ สามฐานนะครับ ไม่รวมด้านด้านล่างครับ ถ้ารวมด้านล่างก็จะจะเป็นประมาณสี่ฐานนะครับ ก็ให้ดูสังเกตพิมพ์นะครับ แล้วก็ความเก่านะครับ ด้านล่างก็จะเป็น เป็นรอย รอยหยิบออกจาก แม่พิมพ์นะครับ ก็จะมีลายนิ้วมือนะครับ ลายนิ้วมือนะครับ ของหลวงพ่อหรือของผู้ช่วยท่านนะครับ ที่ช่วย ช่วยกดพิมพ์นะครับ ก็จะมีลายนิ้วมือปรากฏอยู่นะครับ ก็ดูรูป รูปพิมพ์นะครับ แล้วก็เนื้อหานะครับของ องค์พระถึงความเก่านะครับ ความเก่า หน้าตานะครับก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระรอด ที่มีความงดงามนะครับ สวยงาม ครับ ก็จุดตำหนิก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆและพี่ๆสังเกตดูนะครับ ก็ดูความเก่านะครับดูความเก่าดู ผิวพรรณขององค์พระนะครับว่าถึงยุคถึงอะไรไหมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ มีพิมพ์แปลกๆออกมาเยอะนะครับคล้ายๆ พิมพ์พระของหลวงพ่อกวยนะครับ เผื่อเพื่อนๆไปเจอเจอแล้วอาจจะเข้าใจผิดนะครับ อาจจะทำให้ ให้สับสนและหลงบูชามานะครับ อันนี้ก็เป็น <coughs> เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับที่ผมพอจะทราบนะครับ ส่วนราคาเช่าหาก็ ที่ทราบมาก็ หลักพันขึ้นนะครับ หลักพันขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ตามที่ว่าเข้าไปดู บางท่านที่เอามาลง ลงปล่อย ปล่อยให้เช่าบูชานะครับ ครับผม ขยายมากไป ครับ แต่วันนี้นะครับผมว่า ใจผมนะครับผมจะ แจกนะครับ แจกให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามผมอยู่นะครับ ก็คือ เราจะมา <coughs> คือผู้ใด พี่ๆท่านใดนะครับที่ ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็ ลงคอมเมนต์นะครับ ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็คือพิมพ์พิมพ์ชื่อเล่นก็ได้นะครับพิมพ์ไว้นะครับ ชื่อ นกชื่อปลาชื่ออะไรก็ได้ครับ แล้วผมจะเอารายชื่อทั้งหมดนะครับ มาเขียน ใส่กระดาษนะครับแล้วก็จะ จับขึ้นมานะครับเป็นชื่อ ของพี่ท่านใดหรือของเพื่อนท่านใดนะครับ ผมก็จะส่งพระ พระองค์นี้นะครับ ให้กับพี่คนนั้นนะครับ แต่ขอให้พี่ๆคนนั้นมี คือมีจิตศรัทธานะครับในหลวงพ่อกวยและอยากได้ ท่านไปขึ้นคอหรือไปบูชานะครับ คือผมมีเจตนาจะให้นะครับ เนื่องจากก็มีพระหลวงพ่อกวยหลายหลายหลายองค์อยู่ครับ ก็เลยคิดว่าเออเผื่อแบ่งปัน ให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่ยังไม่มีนะครับ ได้ไป ไปบูชานะครับ ก็ขอ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ว่าอยากได้จริงๆนะครับ เอาไปบูชานะครับ ก็อย่าเอาไปปล่อยต่อไปอะไรนะครับ ก็ตามนี้ครับ ลงชื่อเล่น ไว้ในคอมเมนต์นะครับ คือผมตั้งไว้ในระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับวันนี้ก็วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดเดือนมิถุนายนนะครับตอนเย็นๆนะครับหรือตอนค่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิป แล้วก็จับรายชื่อ ของเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับที่จับขึ้นมา แต่ผมขออย่างหนึ่งนะครับ ให้ส่งให้ส่งค่า ค่าส่งพระนะครับไปไปให้นะครับ ส่งโอนมาให้ผมร้อยเดียวพอนะครับเป็นค่าผมเป็นค่าจัดส่งนะครับ เอาแค่นั้นพอนะครับผม โอเคนะครับผม ผมแจกจริงๆนะครับ สำหรับผู้ที่มี จิตใจอยากได้นะครับ ก็คือราคาก็เริ่ม เริ่มสูงนะครับ คือคิดถึงคนที่เขาอยากได้นะครับ อยากได้อยากบูชานะครับแต่ไม่มีทุนทรัพย์นะครับ ที่อยาก อยากได้พระหลวงพ่อกวยไว้ ไว้บูชานะครับก็ ก็เอาตามนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ โอเคครับแล้ววันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับผมจะมาทำการ จับฉลากลงคลิป ให้ เพื่อนๆและพี่ๆได้ดูกันนะครับว่า จะเป็นชื่อ ของพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ อย่าลืมนะครับ พระจะเลือกเจ้าของ ที่ท่านอยากจะไปอยู่ด้วยนะครับ โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ